สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่การนมัสการออนไลน์ของคริสตจักรใจผูกพันรอบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2021 ก็หวังว่าทุกคนคงจะอยู่บ้านกัน แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มรายการในบ่ายวันนี้ เรามาอ่านพระธรรมอ่านสลับด้วยกันนะคะ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 ถึง 11 งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันไปนะคะ โอเค เริ่ม แต่บัดนี้ยาโคบเอ๋ย พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างท่าน อิสราเอลเอ๋ย พระองค์ผู้ทรงปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเราจะอยู่กับเจ้า และเมื่อข้ามแม่น้ำมันจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าเดินผ่านไฟ เจ้าจะไม่ถูกไหม้และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้า เพราะเราคือพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราให้อียิปต์เป็นค่าไถ่ของเจ้า ให้คูชและเสบาเพื่อแลกกับเจ้า เพราะเจ้ามีค่าในสายตาของเรา เจ้าได้รับเกียรติและเราเองรักเจ้า เราจึงให้คนเพื่อแลกกับเจ้า และให้ชนชาติทั้งหลายเพื่อแลกกับชีวิตของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะนำลูกหลานของเจ้ามาจากตะวันออก และเราจะรวบรวมเจ้ามาจากตะวันตก เราจะพูดกับทิศเหนือว่าจงคืนให้ และกับทิศใต้ว่าอย่ายึดไว้ จงนำบุตรชายของเรามาจากแดนไกล และบุตรสาวของเราจากปลายแผ่นดินโลก
คือ
ทุกคนที่ถูกขานนามตามชื่อของเรา และผู้ที่เราสร้างเพื่อพระสิริของเรา คือผู้ที่เราปั้นและทำขึ้นมา จงนำประชาชนที่ตาบอดแต่ยังมีตา และที่หูหนวกแต่ยังมีหูออกมา ให้ประชาชาติทั้งหมดประชุมพร้อมกัน และให้ชนชาติทั้งหลายชุมนุมกัน มีใครในพวกเขาที่แจ้งสิ่งนี้ได้ และเล่าสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วให้เราฟังได้ ให้พวกเขานำสักขีพยานของเขามาพิสูจน์ว่าเขาถูกต้อง และให้พวกเขาฟังและพูดว่าเป็นความจริง พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เจ้าทั้งหลายเป็นสักขีพยานของเรา และเป็นผู้รับใช้ของเราซึ่งเราเลือกไว้ เพื่อเจ้าจะรู้จักและเชื่อถือเรา และเข้าใจว่า เราเป็นผู้นั้นแหละ ก่อนหน้าเราไม่มีเทพเจ้าใดถูกปั้นขึ้น และภายหลังเราก็จะไม่มี เราเองคือยาเวห์และนอกจากเราไม่มีพระผู้ช่วยให้รอดเรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงปรากฏตัวแล้วก็พระองค์ได้ทรงสำแดงให้เราเห็นผ่านทางเรื่องราวในพระคัมภีร์แล้วก็ในเรื่องราวในชีวิตของเราแล้วก็เราเองก็รู้ว่าแม้ตอนนี้เองเราหลายคนกำลังอยู่ในสภาพที่ลำบากเราอาจจะมีความกลัวเต็มไปด้วยความกลัวเกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือความกลัวเกี่ยวกับเรื่องความไม่มั่นคงในหลายๆอย่างแต่เราก็รู้ว่าในทุกๆความกลัวนั้นอย่าให้เรากลัวเพราะพระองค์สัญญาว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราแล้วก็พระองค์จะทรงนำเราผ่านในทุกๆความกลัวที่เราเผชิญอยู่แล้วก็เราฝากสำหรับในรายการในไหววันนี้ทั้งหมดไว้กับพระองค์ขอให้คำสรรเสริญของเราเป็นที่พอพระทัยของพระองค์แล้วก็ให้ชีวิตของเราเองเช่นเดียวกันที่จะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์เราฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ในพระนามพระเจ้าอาเมน ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระธรรมอ่านสลับที่เราได้อ่านไปนะคะก็เชื่อว่าในสถานการณ์โควิดที่ระบาดรอบที่3เนี่ยอาจจะนำมาซึ่งความกลัวแล้วก็ความวิตกกังวลให้กับใครหลายๆคนแต่ในพระธรรมอ่านสลับนี้พระเจ้าก็ได้ย้ำให้เราเห็นนะว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า ให้เรามาร้องเพลงนี้ด้วยความชื่นชมยินดีกันค่ะอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า
อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย ของเรา
อย่ากลัวอีกครั้งหนึ่ง
อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราจะช่วยเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย ของเรา
อย่ากลัวอีกครั้งหนึ่งด้วยกัน
อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะหนุนกำ ลังของเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัย
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างและปั้นชีวิตไว้
ของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างและปั้นชีวิตไว้ ทรงเป็นองค์พระผู้ไถ่เราตรัสคำสัญญาว่าเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ละลืมเลยเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ต้องกลัวเลย
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้าง
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างและปั้นชีวิตไว้ ทรงเป็นองค์พระผู้ไถ่เราตรัสคำสัญญาว่าเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ละลืมเลย เราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ต้องกลัว
เราอยู่กับเจ้าทุกวันคืน
เราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ละลืมเลย เราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนเราอยู่กับเจ้าทุกวันคืนไม่ต้องกลัวเลย
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะสำหรับคำสัญญาของพระเจ้าเนาะว่าพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็อย่ากลัวเลยเพราะว่าเราอยู่กับเจ้าเนาะ ค่ะ ก็เชื่อว่าสถานการณ์โควิดนี้หรือสถานการณ์ที่ผ่านมาอาจจะทำให้หลายๆคนเกิดความกลัว แล้วก็เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ บางคนอาจจะเผชิญกับปัญหา แล้วเวลาที่เราอยู่ในปัญหาเนี่ย เราก็จะมองเห็นแต่ปัญหาของเราอาจจะมองว่ามันใหญ่มากแต่ว่าบางทีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้เราลืมสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือ ลืมความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนาะ ก็อยากจะหนุนใจทุกคนว่ายิ่งปัญหาเราใหญ่เท่าไหร่และปัญหาเรามันเกินขอบเขต ที่เราจะสามารถควบคุมมันได้เท่าไหร่เนี่ย มันทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่สามารถพึ่งกำลังของเราได้แล้วก็มือของเราไม่สามารถจะช่วยเราให้พ้นจากปัญหาได้มันทำให้เราต้องฝาก ทั้งความกังวลทั้งปัญหาแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เรากังวลอยู่ไว้กับพระเจ้าเนาะ แล้วก็อยากให้เราได้มีโอกาส ใช้เวลานี้ในการใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เราจะได้เห็นว่าพระเจ้าที่เรารักพระเจ้าที่เรารักเราพระเจ้าที่รักเราเนี่ยพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดไหนและพระเจ้าสามารถทำอะไรได้มากขนาดไหนเนาะ อยากให้เราได้ใคร่ครวญในบทเพลงนี้ด้วยกันเรากลับนมัสการ เราขอนมัสการพระองค์
เรา ขอนมัสการพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ราชบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระ เยซู
ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพญามาร
ทรง มีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ยา มาร ครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนาม เยซู
เราจะยกย่องสรรเสริญ
เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู
เราขอนมัสการพระองค์
เรา ขอนมัสการพระองค์ทรง เป็นพระเจ้าจอมราชา ราชบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระเยซู
ทรงมีฤทธิ์อำนาจ
ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพ ญามา ครอบครองสวรรค์และโล
ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า
ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนาม
เยซูเราจะยกย่องสรรเสริญ
เรา จะยกย่องสรรเสริญ ชูมือนมัสการ พระนามผู้ทรงเป็นจอมราชาเปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรง
ไม่มีสิ่งใด ล้ำค่าเกินการที่ได้เข้ามา
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่าที่ได้เข้ามา นมัสการสรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิต เราขอ
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่า
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่า ที่ได้เข้ามา นมัสการสรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราด้วยพระคุณชีวิตเราขออยู่
ชั่วชีวิตชั่วชีวิต
ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต
ชั่วชีวิต
ชั่วชีวิต ชั่วชีวิตของข้า ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นที่พอพระทัย
อยากให้ชีวิตนี้เป็นที่พอพระทัย โปรดนำข้าสรรเสริญพระองค์ด้วยใจ มอบความคิดและทุกสิ่งที่ข้ามีแด่พระองค์ ข้านมัสการพระองค์ชั่วชีวิต
ชีวิตนี้ที่ข้ามีทรงประทาน
ชีวิตนี้ที่ ข้านี้ทรงพระทัย ชีวิตนี้ขอมีเพียงพระองค์ครอบครอง ข้าขอร้องสรรเสริญทุกเรื่องราวจากดวงใจ เพราะความรักอันยิ่งใหญ่ไม่เปลี่ยนแปลง ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ชั่วชีวิตของข้า ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ชั่วชีวิตของข้า ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต
ช่วยชีวิต
ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ชั่วชีวิตของข้า ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต
ช่วยชีวิตช่วยชีวิต
ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต ชั่วชีวิต ชั่วชีวิตของข้า ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต
ข้าจะสรรเสริญ
ข้าจะสรรเสริญพระองค์ชั่วชีวิต
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาที่พระองค์บอกเสมอว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราอยู่กับเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่แม้ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเป็นไง มีสิ่งที่เรากังวลอะไรมากขนาดไหน มันทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์มากขนาดนั้น ยิ่งเรามีความอ่อนแอเท่าไหร่เราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เท่านั้น แล้วก็ให้เราเองที่จะสำนึกในพระคุณของพระองค์ แล้วก็ให้เราเองที่จะได้ตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของเรา ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเราเองแต่เป็นชีวิตที่อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์แล้วก็อยู่เพื่อที่ให้คนอื่นได้สำแดง อยู่เพื่อให้คนอื่นได้เห็นถึงความรักของพระองค์ที่สำแดงผ่านชีวิตของเรา แล้วก็ฝากสำหรับ การฟังเทศนาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆรอบข้างเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระเจ้าอาเมน